นพมากเลยนะคะ บางทีบางคนนะคะ คนที่เข้าใจลึกซึ้งเนี่ยพอฟังบางทีเพียงหัวข้อธรรมนิดหน่อยนะคะมันก็จะลึกซึ้งมันก็จะเข้าใจเองนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยจับได้หัวบ้างท้ายบ้างหรือว่าผิวผิวเผินๆไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งพอได้ยินนิดๆหน่อยๆนะคะปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติอ้าวโอเค <laughs> อย่างที่พี่นพอธิบายมานะคะมันต้องเป็นก่อนนะคะมันต้องมีการมีศีลกับการถือศีลนี่ต่างกันมากเลยนะจ๊ะทุกคนมีคือ เรามีเป็นปกติอยู่แล้วนะคะการถือเนี่ยมันรู้สึกหนักใช่ไหม เราต้องถือสมมุตินะสมมุติว่าเรามีเงิน1 ล้าน อันนี้อุปมาให้ฟังเนาะเรามีเงิน1 ล้านอยู่ในธ